เรื่องราวข่าวร้อนแซ่บๆในวงการบันเทิงมีมาเสิร์ฟแบบไม่พักจริงๆ ถ้าใครเป็นสายขุดเผือกสายเมาท์มอย สวมบทนักสืบโคนันแล้วแล้วก็มาตามกันต่อที่เรื่องนี้กันเลยค่ะ ล่าสุดนะคะมีข่าวคำใบ้ออกมาให้ได้สะกิดต่อมเผือกของชาวเน็ตกันอีกแล้ว โดยมีการเปิดประเด็นมาจากมาดามกุ๊งกิ๊งค่ะ เผยว่าเปิดเดือนตุลาแบบเดือดไม่พัก เมื่อมาดามกุ๊งกิ๊งเพื่อนสาวอีเจเคคมชัดลึกออนไลน์ เจ้าแม่สายสืบแห่งวงการบันเทิง ล่าสุดชีมาปล่อยเมาลูกใหญ่เกี่ยวกับนางเอกสายบุญโปรไฟล์เลิศคนหนึ่งที่ทั้งหน้าตางดงาม จิตใจดี และฝีมือการแสดงระดับแม่เหล็ก เรียกได้ว่าเป็นของดีของวงการที่ใครก็อยากจะครอบครอง และแน่นอนว่าด้วยแพ็กเกจระดับพรีเมียมแบบนี้ หนุ่มๆในวงการเลยต่อคิวขายขนมจีบกันแบบไม่ขาดสาย แต่ข่าวเด็ดมันอยู่ตรงที่หนึ่งในผู้สมัครเข้าชิงหัวใจ ไม่ใช่ใครอื่น เป็นพระเอกดังที่เคยร่วมงานกัน ซึ่งลือกันว่าเป็นตัวพ่อสายแบดบอย เจ้าชู้แบบตัวจริงเสียงจริงเลยล่ะ ชื่อเสียงด้านนี้เนี่ยเป็นที่เลื่องลือเอามากๆ ว่ากันว่าพระเอกหนุ่มเนี่ยพยายามไปทัก พยายามคุย หยอดหวานแบบไม่มีพัก แต่ผิดจังหวะตรงที่นางเอกคนนี้เนี่ยไม่เล่นด้วย พอเช็คประวัติแล้วก็เจอว่าอีกฝ่ายรักสนุกไม่ผูกพัน งานนี้ฝ่ายนางเอกเขาก็เลยแสดงจุดยืนแบบเบรกหัวทิ่มกันเลยทีเดียว บล็อกไลน์ตัดจบทุกทางติดต่อ เหลือไว้แค่ทักทายตามมารยาทหน้ากล้องเท่านั้น นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีการเปิดเผยอีกว่าแหล่งข่าวเข้าเมาส์กัน แถมให้ด้วยนะว่าพระเอกคนดังถึงกับตั้งหลักไม่ถูก เพราะไม่คิดว่าตัวเองเนี่ยจะโดนเทแบบไร้เยื่อใยขนาดนี้ งานนี้ก็เลยกลายเป็นประโยคที่ต้องจารึกเอาไว้เลยว่าศีลไม่เสมอกัน คนมันไม่ใช่ ต่อให้หล่อแค่ไหนก็เข้ากันไม่ได้ ด้านของนางเอกสายบุญใจเด็ดคนนี้ ปฏิเสธพระเอกแบดบอยแบบตัดขาดแบบไม่เหลือช่องทาง return กลายเป็นประเด็นฮอตในวงการ ว่าใครกันแน่ที่โดนเทกลางอากาศ และพระเอกหนุ่มคนนั้นจะยอมแพ้ หรือว่าจะเดินเกมใหม่เพื่อพิสูจน์ตัวเอง อันนี้เนี่ยต้องมาจับตารอดูกัน เรียกว่ามาดามกุ๊งกิ๊งนะคะเขาก็ปิดจบข่าวนี้ไปแบบให้ทุกคนเนี่ยค้างคาใจว่าเป็นใครกันแน่ ให้ชาวขาเผือกขาเมาส์ชาวเน็ตนะคะ ได้เดากันเล่นๆ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ค่อยมีใครเข้ามาคอมเมนต์ถึงเรื่องนี้กันสักเท่าไหร่ หรือว่าชาวเน็ตคะขาเผือกขาเมาส์ทั้งหลายเนี่ยกำลังทำงานสืบเสาะนู่นนี่นั่นกันอยู่ จนไม่มีเวลาเข้ามาคอมเมนต์หรือเปล่า แต่ค่ะก็เอาเป็นว่าเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องราวเมาแซ่บๆที่ก็สะกิดต่อมเผือกของคนอ่านอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวยังไงใครที่เอ๊ะสงสัย หรือว่าอยากจะรู้เนี่ยต้องมาติดตามดูกันต่อไปนะคะ ว่าหัวหน้าห้องคนไหนเขาจะมาคอมเมนต์หย่อนคำใบ้ให้เราได้ไปสืบกันต่อค่ะ หรือว่าทางด้านของมาดามกุ๊งกิ๊งนะคะ จะมีการออกมาพูดถึงเรื่องนี้กันอีกหรือเปล่า ยังไงต้องมารอติดตามไปพร้อม ๆ กันค่ะ